ยอยศยิ่งฟ้าศรีอินทรบดี สืบสานประเพณีปักธงชัย เป็นชุดวิดิทัศน์ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเนินเพิ่ม จัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสืบสาน รักษาและเผยแพร่ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม นั่นคือประเพณีปักธงชัยของชาวนครไทยนั่นเองครับ พ่อขุนบางกลางท่าวเจ้านคร ดินแดนอนุสรณ์ภูหินล่องกล้า จำปาขาวสวยสุดสะดุดตา ประเพณีปวงข้าปักธงชัย คำขวัญเมืองนครไทย กล่าวไว้ให้ประจักษ์ถึงอัตลักษณ์แห่งธานี มีพ่อขุนศรีเป็นเจ้า คุ้มเหย้าคุ้มเมือง รุ่งเรืองประเพณี 700 ปีร่วมสืบสานตำนานวัฒนธรรม ดำรงปักธงชัย ณ เมืองนครไทยมิ่งฟ้า ย่างเข้าปีพระพุทธศักราช 1724 บริเวณที่เป็นแคว้นสุโขทัยแต่เดิมนั้น เป็นชุมชนเมืองมาก่อนแล้ว มีพ่อขุนศรีนาวนำถุม หรือพญาศรีนาวนำถุม เป็นพ่ออยู่หัวครองนครสองอัน อันหนึ่งชื่อสุโขทัย และอีกอันชื่อศรีเสชนาลัย ผู้เป็นพระราชบิดาของพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช เหล่าไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์อยู่ร่มเย็นเป็นสุข เพลานั้นพระเจ้าชัยวรมันที่7ผีฟ้าเจ้านครยโสธรปุระ แผ่ขยายอำนาจอิทธิพลมาถึงเมืองเฉลียงสุโขทัย แต่เดิมขอมเข้าแทรกซึมด้วยการผูกมิตรโดยการยกพระนางสิครเทวีผู้เป็นพระราชธิดาในผีฟ้าเจ้านครเขมรให้อภิเษกกับพ่อขุนผาเมืองพร้อมทั้งพระราชทานพระขันชัยศรีและพระนามกมรเตงอัญญาศรีอินทรบดินทราทิต ซึ่งเป็นพระนามตามเกียรติยศราชประเพณีเขมรให้กับพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชองค์รัชทายาทแห่งเฉลียงสุโขทัย แต่เหตุการณ์ของเมืองเฉลียงสุโขทัยกลับมิได้ราบรื่นเช่นนั้น เมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถมสวรรคตลง ขอมสบาดขนลำพงขุนนางขอมเข้ายึดอำนาจสุโขทัยศรีเสชนาลัยให้อยู่ใต้อิทธิพลของขอมโดยสิ้นเชิง หาได้ประนีประนอมผูกมิตรกับราชวงศ์ศรีนาวนำถมดังเดิมไม่ ด้วยเกรงว่าราชวงศ์ศรีนาวนำถมจะเอาใจออกห่างเจ้าพระนครเขมร ฝั่งพ่อขุนบางกลางท่าเวลานั้นก็ได้รับอิทธิพลจากการแผ่ขยายอำนาจของขอมจึงถอยร่นจากเวียงชัยปราการเดินผ่านเชียงแสนล้านช้างจนกระทั่งมารวมพลตั้งมั่นณเมืองบางยางคือเมืองนครไทยในปัจจุบัน ซึ่งพ่อขุนบางกลางท่าวได้ผูกมิตรกับพระสหายคือพ่อขุนผาเมืองตั้งแต่เป็นรัชทายาทแห่งกรุงสุโขทัยศรีสัชนาลัยมาก่อนแล้ว พร้อมทั้งมีสายสัมพันธ์ทางเครือญาติคือได้อภิเษกกับพระนางเสืองผู้เป็นพระคณิษฐาของพ่อขุนผาเมือง จึงนับได้ว่ามีศักดิ์เป็นราชบุตรเขยในราชวงศ์ศรีนาวนำถม เมื่อพ่อขุนบางกลางท่าวทราบข่าวการรัฐประหารของขอมสบาดขนลำพง จึงใช้เมืองบางยางเป็นที่รวบรวมกำลังพล ตั้งกลค่ายรวมทัพชาวไทยฝึกยุทธวิธีวางแผนดักรอรุกรบ บางอย่างเพลานั้นเต็มไปด้วยกำลังพลมากฝีมือด้วยความหวังว่า จะช่วยพระสหายให้ได้ราชสมบัติตามศักดิ์และสิทธิ์เหนือแผ่นดินสุโขทัย พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางท่าวร่วมกันทำสงครามเพื่อเอาเมืองสุโขทัยและหัวเมืองน้อยใหญ่คืนจากอำนาจขอม โดยพ่อขุนบางกลางท่าวเข้าตีเมืองศรีสัชนาลัยและเมืองบางขลงมีชัย เอาเมืองถวายพ่อขุนผาเมืองฝั่งพ่อขุนผาเมืองไม่รีรอตั้งทัพร่วมกับพ่อขุนบางกลางท่าวยกเข้าตีเมืองสุโขทัยต่อหากแต่กำลังของทั้งสองทัพมิอาจชิงชัยจากไพรีขอมได้หากประจันกันต่อหน้าเพราะขอมนั้นมีกำลังพลเป็นต่อ จึงใช้ยุทธศาสตร์กลศึกอันแยบยลให้พ่อขุนผาเมืองทำทีถอยทัพหนีแล้วตีขนาบเมืองสุโขทัยทั้งสองด้าน จนขอมเพลี่ยงพล้ำพลาดท่าได้มาซึ่งชัยชนะ หลังตีได้สุโขทัยและหัวเมืองใหญ่น้อยพ่อขุนบางกลางท่าวทรงเดินทัพกลับมาณเขาช้างหลวงได้ใช้ผ้าคาดเอวของพระองค์ผูกปลายผ้าเข้ากับยอดไม้โบกสะบัดเป็นธงชัยก่อนปักไว้ณเขาช้างหลวงแสดงแสงยานุภาพเหนือดินแดนแคว้นสุโขทัย ความรุ่งโรจน์เกรียงไกรของแผ่นดินเริ่มขึ้นณบัดนั้นเป็นบ่อกเกิดของการปักธงชัยของชาวนครไทยนับแต่นั้นเป็นต้นมา พ่อขุนผาเมืองผู้สืบเชื้อสายแต่ราชวงศ์เดิมนั้น ประมาณตนว่าทรงมีความใกล้ชิดกับราชสำนักขอมและมีพระชายาพระราชทานเป็นพระราชธิดาในกษัตริย์ขอม หากตนจะเอาสุโขทัยไว้ไพร่ฟ้าคงมิพ้นอำนาจของผีฟ้าเจ้านครเขมรเป็นแน่ จึงทรงถวายเมืองสุโขทัยแก่พ่อขุนบางกลางท่าวพร้อมพระขันชัยศรีและพระนามกมรเต็งอัญญาศรีอินทรบดินทราทิต ที่ผีฟ้าเจ้านครเขมรสถาปนามานั้น แต่งพ่อขุนบางกลางท่าวขึ้นเถลิงถวัลยราชเป็นพ่ออยู่หัวศรีอินทราทิต แห่งแคว้นสุโขทัย เริ่มรัชสมัยแห่งราชวงศ์พระร่วงโชติช่วงชัชวาลถูกเล่าขานเป็นตำนานอิงประวัติศาสตร์สืบทอดกันแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เรื่องราวของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ในวิดีทัศน์ชุดยอยศยิ่งฟ้าศรีอินทรบดีสืบสานประเพณีปักธงชัยยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับโปรดติดตามตอนต่อไปว่าจะมีอะไรมาให้รับชมกันครับ